ทักทายสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนทั้งได้ทั้งยะครัวโอ้คือเด้อเฮ้ยโอ้
เออเฮ้ยเต้นปสงกรารมันคัก
เอาขากได้หน่อย
อืม
โอ้ ตั้งเป็นแก๊งเนาะ
อืม
โอ้ เข้าท่าเว้ย ทักทาย FC ทุกคู่ทุกคนเด้อพนป้าดำมาเลือกเอาเสื้อผ้ามือหนุ่ง
ยังแหล่อยู่ป่ะ
เออคักอยู่เฮ้ย เอาไปนุ่งโลดพอดีแอลป้าดำป้าเมาคัดเสื้อผ้าเกลื่อนกาด คัดออกมาเบิ่งเกลื่อนกาดเลย เดี๋ยวให้ป้าดำเลือกเอาตัวใดป้าดำหมักอะไรจังเอาสุดนี้หมักแล้วนะเฮ้ย
แต่แล้ว
คักแล้วเฮ้ยคือสินแต้มนี่คักคัก
ก็บ่ถึงกับว่ามักขักมันได้ดอก
พอใส่ได้บ่
พอใส่ได้
อืมเอาเลือกไปซะเพื่อคักใจห้ามห้ามปิดประตูให้ป้าแน่ลูกละปิดประตูให้ป้าเมาแน่น้องน้องดิวป้านวลป้านวลเบอร์
มันจะน้อยตัวนี้
ฮะ
น้อยสำหรับเอง
น้อยบ่
มีเสือผู้ชายมีเสือผู้หญิง
ชายหรือหญิงเป็นงงงๆบ่เฮ้ย
อืม
เอ็งว่าผู้หญิงเบิ่งกระดูมมันนี่ก็เป็นดอกเด้อเสือผู้หญิง
เนาะ
บ่แม่นมันค่าสองโตบ่โตต้องใส่ตัวเดียว
ใส่ได้อยู่ค่ะ คือบ่ยังถือว่า
มันมันขับกับตัวทางในแน่เพราะว่าตัวนี้มันบ่ค่อย มันสิชี้หุ่นหุ่นๆแน่นะเฮ้ยตัวนี้
อืม มันส่งหัด
เออเอาสวมมึงตัวที่สองปู้ลุกด้วย คือเขาทาแท้ <laughs> โธ่คักอยู่เด้อเฮ้ย
สีแดงบ่
เออ สีแดงโอ้ย ตาเองก็ไล่เบิ่งหน้าโตจะเป็นสองหน้าโถนพับคอมันดู
ที่ถึงสีแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อน
พอตัวใส่ได้อันนี้ ใส่สบายอยู่
อืม
โอ้หน้าสิมีกระเป๋านะเฮ้ยส่งนี่บัดบ่มี
ตัวติดจริงถืออีกแล้วหนาที่มีกระเป๋าโจกเนาะ
อืม
ใส่นั่นใส่นี่
ฮ้ยก็เฮ็ดเอาเฮ้ย
มากเลยเนาะไปดีป่าลุงสบายดี
นี่จะแม่นแฮน
มากคะแนวนี่นั่นขนาดยิ้ม
ว่า ว่าชีโซโซเด้
ขนาดยิ้มเปิ้ล แสดงว่ามาคือตอนนี้เพิ่นเอาประมาณก็เองก็
โอ้ยสุดนอนมึงบ่ยังนุ่งบ่
ก็
นั่นนั่นนั่นกับอยู่หน้าหันแหละเออนั่นแหละสามโตเอ้ยเอาไว้ให้นะ
ขอบใจเด้อแล้วหัวใจเฮามักแบบนี้
นี่นี่ตัวนี้เออ
ตาเออเออเออเอ้ยเขาหมากเขาหมากเอ้ย
เอาไปสร้างคือสร้างว่าจ้ะ
เขาอยากใส่เดียวนี่ไปหลับลูก
ไปสวมดูหานาง
เออ
ไปลองดูหาตัวนี้ตัวสุดเลยนี่นะ
เอออีสร้างมันมักแนวนี้ว่าใจสร้างนี่ว่าจ้ะ
ลองมึงดูหา
แม่นเขาหมากแนวนี่เอาห้องน้ำก่อน
บ่เออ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 
เท่าไรเลยสิ
คิดสิ
สินนะ
มาท่านได้ว่า
ประดำได้จักตัวละเนาะ
มักแนวนี้หนูชอบมาติดติ่งให้หนูแน่
เอ
หนูหมักแห้งแนวนี้
้ย <laughs> สวยสวยเลิศเฮ้ย
หนูหมักแห้งแนวนี้ติดติ่งให้หนูแน่
คักอะไรเฮ้ย โอ้ยก้นเป็นก้นนมเป็นนมนะเฮ้ย
เออ
สิมาใส่กางเกงในเสริมนุ่มใหม่ได้คะแนน
โอ้ย
เสริมเสริมถางใหม่หรือว่าเสริมนุ่มใหม่
หามเลยจะเป็นศาสตร์
เออพอดีแล้วบัดนี้อะ
ปลาเฮ้ย
มันก็สิใส่เลยแล้ว
ป้
เฮ้
แนวพี่น้องเห็นบ่
าตัวผักอันนี้
ยใส่ซะ งามเฮ้ย
ผักอันนี้สร้างมันยังแหวนอยู่
มักมักสิใส่
เอ้อ
เออ
หมักหมัก
เขาหมักน้ำค้ามันใหญ่ดี
เออ ผักผักอันนี้สร้างเลย
ใส่กระมวนได้หนน่ะ
เออใส่ม่วน
แถมเขากำลังฮอตนะเฮ้ย
อันนี้มันก็ใส่ไปหาลูกสาวเลยแล้วลูกสาวเพจงานอยู่ปักซอง
เพิ่นเอ้
นี่สร้าง
ย
สร้างไปให้ลูกไปให้ลูกมึงนี่
เบิ้งมาเบิ่ง เออ เฮาเองนี่แหละ
เออ
เออ ลูกมึงผู้ดีกว่า
เอองามว่ะ
อีนางจันมันตัวน้อย
อืมอันนี้มันก็น้อยนะเออ
พอดีนางจันเนี่ยเนาะ
อืม มันเพนแคนตุ๊กตาน่ะ
อืมนางจันเนี่ยเนาะ
เออไปให้ขั้นนั้นบอดหนักไปผากลูกหันงาม
อืมงามบะลีตัวนี้กะ
อ่า
เอาไปจักจันนั่นคนผู้น้อย
อืม
มันสั่งไปจักจัน
หมูเอาหมูเอามาฝากแล้วปั้นให้พี่ให้น้องเอาไปหนุ่งกับผู้บ่มีเอาไปหนุ่งน่ะนะ
ก็แม่นแหละ
เจอผู้หญิงบ่เคยนี่เฮ้ย
เครื่อง
บ่ผู้ชาย
บางอันก็
ฮะ
บางอันก็ใหม่เด้น้ำน้ำโตน่ะใหม่ได้สร้าง
แม่น
ผู้ว่าผู้ผู้หญิงได้นี่
บางอันก็มือสองผู้หญิง
ผู้หญิงบ่เอื้อย
อืม
เออผู้หญิงว่าสิไว้
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ให้แม่ใหญ่โทฮะ
เออแม่นแล้วเจ้าก็เลือกถือสีค่ะ
เออ ผู้ใหญ่โทษคือ
เออ เอาแยกไว้ว่าสิให้แม่ใหญ่โท
งามงามเด้ตัวนี้
เสือผ้าไหมผู้ใดนี่นะ
ลองดูนางตัวนี้นะ
เฮ้ยผ้าไหมผู้ใดนี่นะ
ลอง
ลองสวมเข้าไปเลย
ผ้าไหมผู้ใดนี่
ลองสวมมันบ่คือใดแหละ
บ่เห็น
ถ้าเฮาบ่ใส่เสื้อแบบ
เออ
ยก
ของ
ยกนมแหน่จักหน่อยแล้วก็เออ
แมนแมนแมน
อืม
มันโซ่นะเอิกเด้ตัวนี้
แม่น
ปู้ว่าเสือตัวนี้คือคือสร้างแท้เด้ว่ะ
ใส่บ่คือดอกคันเฮาบ่แต่งตัวแล้ว
ส่งตัวนี้
เออ
ก็ใส่เสื้อแบบ
นั่นเห็นบ่
ยกซะก่อน
เอ้ย
หนูมักอยู่
เจ้าล้มเนาะบักหามนี่เฮ้ย
อุ้ยหนูงามหนูมัก
จะล้มบักหามมาจัก
หนูมักหนูมัก
อาเตะน่ะมันหมักได้ส่ง
ว้าหนูมาก
มักมักมักแห้ง
รุ่นนี้
คักบ่
คักแห้งมัก
อืม ตัวนี้ก็หมักว่ะ
มักมักมักนุ่งใส่กับสิน
เออ
ตัวนี้แล้วมักแห้งสิหนุ่งไป
นุ่งนุ่งกับสินได้นี่นุ่งกับ
สิ
เออ
สินได้
ลุกไปเดียวนี่ป่ะ
เฮาบ่สักเลยพี่น้องมึงดู
บ่ได้สักเลยหมักแห้ง
สินุ่งไปเดียวนี่ว่าซั่น
หมักแห้งพี่น้องหมักแห้งสิหนุ่งไปหาลูกเลย
เออ
พวกนี้สิใส่บ่หลดไปซะ
โอ้
บ่ได้ของเก่าหมักแห้ง
หามึงเอ้ย
ตอนนี้ต้องว่าจะไปถึงนอนนุ่งนอนได้
บ่ เอ
เออ
คันเฮาฮ้อนเฮาบ่เอาโลด
มันใหญ่มันบ่นาง
บัดยามหนาว
บ่ยามหนาวก็ฮ้อน
มันบ่แม่นสไตล์มันมันหุ่มมันห่อ
บ่แม่นสไตล์เฮา
มันก็ซ้ำสะนอนนุ่งนอนนี่นะมันก็คักแล้วนี่นะ
ก็แม่นหากมันบ่แม่นสไตล์เฮา
เขาใส่ไปอันงานได้เขามัดแอวงานอันน่ะเด้
สไตล์เฮามัน งานศพ
เออ
แม่น
จักว่านุ่งได้นาง
เออ
ลองมึงดูนางละมัดแอวน่ะ
เบิ่งหา
ครับมันใหม่ๆหนึ่งได้ตัวนี้น่ะ
มึงบอกกูไปหาแม่ใหญ่เขียวเสวยได้
แม่ใหญ่ คืออยู่แม่ใหญ่เขียวเสวย
เออ
ละหมักกูใส่ได้สับสะนั่นนี่
แม่นคือแม่ใหญ่เขียวเสวย
มีตัวเดียวนี่ได้ มีตัวเดียวนี่ได้สร้าง
นั่นนี่
บ่
เออ
แม่ใหญ่เขียวเสวยก็คืออยู่
เออคันแน่นี่สิได้อยู่ มีกายหามันเป็นแบบสภาพมันบ่ใหม่เด้ อันนี้มันสภาพมันใหม่
หนุ่งนอนนั่นยามกระขำก็ขึ้นนะ
อืม ก็แม่น
หักนอนนี่บ่อยากคัก
เบียคักแล้วน้องนอน
มันเป็นอะไร
อืมมันมันเป็นผ้านะเด้
หลายกิโลบ่เอื้อ
เออ เป็นผ้าเอาสอดใส่แอวมันมันมีแนวสอดอยู่นาง
ใส่เออ
เออ
มันเป็นผาที่ลงเด่นบ่
เออ นุ่งไปงานได้
ข้างนี้บ่คนมาเห็นก็คือแม่มะ
บ่แหละ
งามอยู่ในสระนะเออมัน
งามอยู่บ่เอื้อ
ไปแย่งเบิ่งดูซะ
ก็ยังแหละอยู่นะงามอยู่เลย
โอ้ยใส่ไปงานสอกงานศพมันละเรียบร้อยแท้ๆ
ใส่งานศพบ่
เออ
โอ้ยอีเหน่ามึง
งานนั่นงานนี้
หนนะงามผู้ดีแท้ๆเออ
อืมเนาะใส่ไปงานศพงานหยังเนาะ
อืม
หักอยู่เด้เนาะ
ของใส่แล้วก็มัดแอวมันก็เป็นหุ่นมานี่นะ
ก็แม่ของเฮาบ่ได้ใส่ไปอันนั้นนี่เนาะใส่ไปงานศพงานหยังก็แม่น
เออเออเออ หนนะงามเด้อนาง
เอาอีกตัวนี้
หามึงเอ้ย
มักหางมักแห้งตัวทางใน
ที่นี่ดิ กูเลยบ่จักคะแนนสิอนาคตนะ
เออ
มักแห้งคือตัวทางใน
ขากได้ตัวนอกนี่คือมึงนาง
อืมตัวนอกนี่ก็งามผู้มาก
ใส่รถมึงผู้มักใส่พึ่งมึงพิงวิ่งนะ
อืม
แล้วก็มัดแอวแต่งโตงามๆมันก็เออ ใส่ไปงานศพอันนี้
อืม
ปู้ถือใจนะเฮ้ย
ถูกใจใส่โบแกะถูกใจ
ถือใจก็ให้พรผู้คนมาแน่
ถูกใจแห้ง ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อปฏิเอามานะ
คนมาให้หนุ่ง
คนมาให้น้องให้ดีใจแห้งดีใจได้ชุดใหม่
ด่วนนงเซยอีก
หนุ่มเซ้ยอี
บ่สอ
คืออะไรยังอ่ะ
บ่ได้สอว่า
สิ สิไปหาปะหนกจักรจันทร์เลย
มันงามได้มันบ่หัดบ่หิง
เนาะมันแบบ
โตใส่แต่ละเทื่อน่ะหัดโปดเปดมันบ่เข้ากับหุ่นเออ
บ่ ก็แม่นแหละ
กะเบิ่งว่าหัดจน
อือ
เติบเมิบเติบเมิบไปพอเอ้ยเอ้ยเฮาซื้อไซส์ใหญ่เลยกันยังหัดเพราะว่า อันนี้มันบ่ได้หัดได้มันงามนี่
XXL ยังว่า ใส่ไซส์ใหญ่แล้ว XXL ยังว่า
มันสลวยไปเลยเออ
เอาเท้าไปใส่เกี่ยวขาวนี่เฮ้ยโต
อืมแม่นได้
ใส่แขน
อันนี้
หนาค่ะอาลี
นะมีแต่แขนบ่ดำนะ
เองบ่อยากใส่เฮ้ย
อ้าวให้ช่างอะไรมันก็โตไปจากใส่
เองบ่อยากใส่
เจ้าใส่ไปเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้า
ใส่ไปเกี่ยวขาวมันจะบ่ดำแขนบ่
อืม
โอ้
ดำ
ก็แม่นเลย
ย
อืมโอ้ยเขาว่าแม่นแล้วบ่ฮอดยามเกี่ยวขาว ยามเกี่ยวขาวมึงดูนี่กูใส่มันจะบ่คายเขาว่า
แม่น อืม แล้วห้อยย่ามเกี่ยว
โว้ยมัวแต่ส้มกันเพื่อนเลยแหละพี่น้องเอ้ยคลิปกันยาวเลย
อืม
มัวแต่ส้มเศร้าสาง
หลงซะบ่
ส้มกันจนเพลินบ่
เออ สวยพี่น้อง
ชาวสร้างกับสิจะมาได้ชุดใหม่เขาในเมืองบ้านนี้
สวยมาก เฮ้ยเอาไปให้อันนางจอยกับนางเอื้อยน่ะก็มีดงามๆได้
บ่เอาไปแล้วนะไซเลยเออ
เอาไปแล้วมือบุญฮะ
มือบุญในเด้มันใส่ตัวโบนี่
อืม
ตัวเป็น
เออ
หัวคำนั่นตัวหัว
โบ
เออเออเห็น
คำนั่น
แต่หัวค่ำมันเพิ่นใส่อยู่ว่าซั่น
อืมอืมต้นเช้าเอื่อยใส่นะบ่
เออ โบหัวคำนั่น
งามเห็น
งามเลยตัวนั้น
ใหม่ๆหนึ่งได้ตัวโบน่ะก็บ่ได้แม่นมือสองได้
บ้านนี้แหละเพิ่นไปถอดนะออกนะเนาะ
เออพระประสาทไปใส่สีชมพูเด้ตัวโบน่ะงาม
งามตัวโบนะงาม
ตัวโบงามกว่าแมันบ่
แม่นตัวโบนะงาม
เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สองคนได้มาเลือกเครื่องนะ
ไผเนี่ยเอื้อย
สร้างนี่บ่ได้เลือกเลยพอคัดไว้ให้แหละ
มา มาจับเอาจับเอาหรือว่า
คัดไว้ให้แล้วคือว่าเหมาะกับสาวสร้าง
หนูสบายเด้หนูสบาย
ขอขอบอกขอบใจทั้งเพื่อนเด้อทั้งจังหวัด
หลุมตัวนี้มาหาหลุมกูเขียดกูกบ
บ่
มุกดาหาร
เลย
หาแต่พูดเขียดเอื้อยไปใส่ก็ได้
เพื่อนเอิง
มันเป็นหมู่
ขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขลำดับรวยๆเด้อเฮ้ยเด้อคนเสื้อผ้าหน้าแพร่มาให้ฮอดเฮือนฮอดซ่าน ให้พี่น้องเฮาได้หนุ่งได้ห่ม ประหยัดเงินไปอีก
ผ่านมาเนี่ยก็ได้ว่า
แม่น
แม่นเลย
ของนางสร้างนี่ยังใหม่ได้บ่แม่นบ่แม่นเก่าได้
แม่น ยังใหม่ตัว
ยังใหม่เสื้อตัวนั้นก็ใหม่
เบาอะลีได้
โชคดีเบิดสุขูสุคนที่เขาเบิ่งเขาส้มพอกันคลิปหน้าจ้า